คนนะคะที่มีอาการปวดหลังปวดเอวนะคะ3ท่าง่ายๆนะคะซึ่งคุณสามารถกลับไปใช้ได้เลยค่ะกับชีวิตประจำวันก่อนนอนนะคะทำท่าโยคะแบบง่ายๆ คนนะคะที่มีอาการปวดหลังปวดเอวนะคะไม่ว่าจะเป็นเพราะว่านั่งนานเกินไปหรือว่าอายุเพิ่มขึ้นหรือน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะคะต้องดูคลิปนี้ค่ะครูเชอรี่จะมาสอนวิธี ทำท่าโยคะแบบง่ายๆนะคะในการที่ช่วยให้เราผ่อนคลายกล้ามเนื้อตรงกระดูกสันหลังของเรานี่เองค่ะท่าแรกเลยนะคะก็คือท่านี้ค่ะเราหายใจเข้านะคะแล้วก็หมุนตัวมาข้างหน้าค่ะหายใจเข้า ผ่อนคลายนะคะแล้วก็หายใจออกหมุนไปข้างหลัง หายใจเข้าหมุนไปข้างหน้าค่ะเราจะทำท่านี้ประมาณ30วินาทีถึง1นาทีนะคะหรือว่าคุณสามารถทำต่อเนื่องได้เลยถึง3นาทีก็ได้นะคะแล้วสำหรับคนที่ ชินกับท่านี้แล้วนะคะรู้จังหวะแล้วค่ะก็สามารถที่จะทำท่านี้เร็วขึ้นได้เลยค่ะอย่างนี้นะคะ โอเคสำหรับท่าที่2นะคะก็คือเราจะจับเอามือค่ะจับตรงขาของเรานะคะแล้วก็หายใจเข้ายืดตัวขึ้นมาหายใจออก เข้า ออกนะคะในขณะเดียวกันเราต้องหลับตานะคะเพราะหลับตาเราจะมีทำให้เราผ่อนคลายค่ะแล้วก็ไม่คิดนู่นคิดนี่นะคะเราจะเจาะจงอยู่กับลมหายใจของเรา ท่านี้ก็เช่นกันค่ะเราสามารถทำ30วินาทีถึง1นาทีได้เช่นกันนะคะท่าต่อมาค่ะท่าที่3ค่ะก็จะเป็นท่า เปิด หัวไหล่ของเราเปิดหน้าอกของเราแต่ว่าก็ช่วยในเรื่องของ กระดูกสันหลังแล้วก็กล้ามเนื้อกระดูกสันหลังด้วยนะคะ เราจะเอามือนะคะไว้ตรงหัวไหล่ค่ะแขนตรงเท่ากับระดับพื้นนะคะแล้วก็หายใจเข้าก่อนค่ะ ปิดตาหายใจออกไปทางซ้าย หายใจเข้าไปทางขวา ซ้าย ขวา ตามกับจังหวะของลมหายใจของเรานะคะ ไหล่ของเรากับหัวของเราจะไปพร้อมๆกันกับ เอวของเรานี่เองค่ะ โอเค เวลาเราจะหยุดนะคะ เราหันมาตรงกลางกลับมาตรงกลาง แล้วหายใจเข้าลึกๆค่ะ หน้าท้องป่องขึ้นมานะคะ แล้วก็หายใจออก ค่อยผ่อนคลายนะคะ ผ่อนคลายหัวไหล่ ผ่อนคลายแขน ผ่อนคลายลมหายใจของเราค่ะ 3 ท่าง่ายๆนะคะ ซึ่งคุณสามารถกลับไปใช้ได้เลยค่ะ กับชีวิตประจำวันก่อนนอนนะคะ แล้วคุณก็จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้น มีวิจัยบอกแล้วนะคะว่าเราจะต้องทำกระดูกสันหลังของเราให้แข็งแรงนะคะ โดยการยืดเส้นยืดสายทุกๆวันเราก็จะมีอายุ เพิ่มขึ้น 10 ปีเลยทีเดียวค่ะสำหรับคนที่เข้ามาติดตามใหม่นะคะ ครูเชอรี่เป็นครูสอนโยคะ แล้วก็เป็นคุณแม่ลูกสี่อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ในช่องทาง YouTube หรือว่า Facebook ของครูเชอรี่ Health and Beauty for 40 plus กันนะคะ แล้วสำหรับคลิปต่อไปครูเชอรี่จะมาบอกข่าวสารดีๆเกี่ยวกับสุขภาพและความงามค่ะ เจอกันนะคะ บ๊ายบาย